ขึ้นสูงนะพี่
ขึ้นสูงเนี่ย
ประมาณ เข่าเลยใช่ไหมครับ
ต้องเย็นๆอ่ะ
ตายหมดแล้ว
เรียกเขาเปล่านะ เรียกเปล่าใหม่เรียกปูให้มาเลยมาเลยพัดให้ มาเดี๋ยวมาพัด
แกะเข้าไป ไม่เข้าไป
บานค่ะ
เทศบาล
คุณปิง
เนี่ยมาแล้วน้ำมาแล้ว
ขึ้นแล้วเหรอ
ขึ้นแล้ว
นี่ยังลงไม่หมด
อันนี้ระบายน้ำออกจากในบ้านใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่
ใช่
ในบ้านมาไหลหลังอยู่ค่ะ
แค่นั่นแหละแค่แยกกันนะท่วมหมด
เห็นไหมเห็นไหม เอาในบ้านหน่อยไหม
น้ำขึ้นถึงไหนนะพี่อยากพี่ช่วยชี้ให้ดูนะครับ
เอี่ยมเลย
อ๋อเลยอิฐที่ก่อไว้อีกใช่ไหมพี่
ก็เลยต้อง ล้นไปเท่าไหร่ก็
ขยะไม่ให้มันเข้า
อ๋อครับ
โอ้เราเลยต้องก่ออิฐใหม่เลยนะตอนเนี้ย
ใช่เนี่ยนี่เดิมๆคือแค่นี้เองเนี่ย
ครับ
อ๋อ
นี่คือการป้องกันละ
สบาย
อันนี้พี่อยู่บ้านนี้ใช่ไหมครับหรือว่า
อยู่บ้านหลังใน
อันนี้ อันนี้เราสัมภาษณ์เจ้าของบ้าน
จะเข้าไปดูไหมล่ะ
เดี๋ยวต้องในก็ท่วมแบบทำที่กั้นน้ำไว้แล้ว
ใช่
แต่ว่ากระแสน้ำคือมันดันจนพังเลยใช่ไหมครับอ๋อโหแต่ว่ามันแรงแล้วเร็วด้วย
เร็วน้ำมาเร็ว
แล้วตอนนี้อันนี้พี่ทำไงสูบออกครับพี่หรือว่าไง
ก็ปล่อยมันสูบไม่เป็น
สูบไม่เป็นก็เลยได้แค่นี้
ปล่อย
เพราะแฟนไปทำงาน
ก็ให้มันทยอยออก เห็นปะโทษนะครับ อ๋อรู้ป่ะรู้อ๋อใช่ป่ะไม่ใช่ อ๋ออ๋อพี่ก็มีเครื่องสูบน้ำอยู่ อ๋อ
แต่นี่มันขึ้น
จะโทรบอกพอดี ทีวีไอ้ นี่เขามาออกข่าวเลยยังไม่ได้ตามไป
เพื่อนเราก็โทรตาม
อ๋อ
เพื่อนโทรตามแล้ว
ไม่ทันมาแล้ว อ๋อ ปีที่แล้วเป็นอย่างนี้ไหมพี่ปีที่แล้ว คือไม่เข้ามาในบ้านเลย
ก็เราก็จัดการ
ส่งแล้วตู้เย็นทันไหมพี่ยกแต่เครื่องซักผ้าไม่รู้
เครื่องซักผ้าอยู่บนนู้นยังไม่แน่ใจว่าจะใช้ได้ไหม น้ำแช่น้ำเนี่ย
นี่
มีใครอยู่ไหมข้างในปกติมีคนอยู่
มีครอบครัว
มีครอบครัวหนึ่งใช่ไหมครับ
ก็ต้องขึ้นไปอัดกันอยู่ข้างบน
อ๋อก็คือให้เขาขึ้นไปช่วยอาศัยอยู่ข้างบนก่อน
น้ำ
นั่นนะครับป้านั่นคือระดับน้ำที่ท่วม
ค่ะ
ของ
ระดับน้ำเลย
ที่ช่วงก่อนที่รถเช้านี้ใช่ ไหมครับ
สดๆนี่เลย ใหม่ๆนี่เลย แค่นี้เลย
ประมาณเอวคุณป้าได้เลยใช่ไหมครับ
ได้ แค่นี้เขาลงไป ขึ้นมา
โอเคครับ โอเคครับคุณป้าขึ้นมาเลยครับ
เรื่อยเลยครับ
ครับ
ขึ้นมาจนแบบว่าเยอะมากแล้วมันก็
น้ำเริ่มเอ่อขึ้นมาช่วงประมาณกี่โมงครับ
บ่ายสอง
ช่วงบ่ายสอง
ครับ แล้วก็ขึ้นเต็มที่ประมาณทุ่มกว่า
อ๋อ
ก็ขึ้นเต็มที่เลยก็ประมาณนี้ครับ
ก็คือเลยคันที่
เลยคันที่กั้น
ทำไว้
ใช่ครับ
อ๋อคือไหลเข้าตัวบ้านไปหมดเลย
ไหลเข้าหมดเลยข้าวของพังหมดที่นอนอะไรเก็บไม่ทันเลยครับ เราได้แค่ไล่เก็บปลั๊กไฟอะไรขึ้นอย่างเดียว
ตัวนี้ข้าวของอะไรของเราเสียหายบ้างครับ
ก็มีที่นอน มีหม้อเครื่องใช้ไฟฟ้าพัดลม
เก็บไม่ทัน
มันไม่ทันจริงครับ
ซึ่งจากที่เห็นก็คือที่นอนนี่พี่เอาฟองน้ำออกหมด
เอาออกหมดแล้วครับพี่
อ๋อชุ่มน้ำหมดเลย
<laughs> มันใจไม่ได้แล้วล่ะ
ครับผมแล้วตรงนี้เราจะทำไงต่อไปครับตรงนี้
ก็รอน้ำมันลดครับก็ค่อยๆไล่เก็บล้าง ตอนนี้ต้องปล่อยอย่างเดียวแล้วครับ
ใช่จะอยู่อีกเป็นเดือน
เพราะมันแช่อย่างเงี้ยเหมือนแต่ก่อนก็นานอ่ะขึ้นแช่นานเลยครับจนน้ำตรงนี้มันเสียเน่าไปเลย
อ๋อคือน้ำมันท่วมแล้วมันขังเลย
ใช่ครับ
พอน้ำท่วมขังจะเริ่มเน่า
ซึ่งตอนนี้ก็คือพี่เอาเครื่องสูบน้ำ
ครับ
อันนี้คือ
จะสูบออกแล้วก็ล้างพื้นนอน
ซึ่งตอนเนี้ยจากการที่น้ำท่วมเนี่ยกระทบกับการใช้ชีวิตเรายังไงบ้างพี่
โอ้โหเยอะเลยพี่ทั้งทำงานอะไรหลายอย่างเลยครับ งานก็ไปไม่ได้
ต้องเฝ้าน้ำน้ำมัน
เพราะบ้านไม่มีใครอยู่มีแต่ยาย
งานก็ไม่ได้ไปทำเพราะว่าเราต้องอยู่เฝ้าบ้าน
ครับ ใช่
ว่าที่บ้านอยู่กันกี่คนครับตอนนี้
ก็โอ้หลายคนนะครับ
มี
เด็ก
เด็กด้วยมีผู้สูงอายุด้วยอ๋อ
เด็ก เด็ก4 คนผู้สูงอายุคนหนึ่ง
ตอนน้ำท่วมเนี่ยตอนที่น้ำขึ้นเนี่ยพี่ตอนนั้นเราได้อยู่บ้านไหม
อยู่ครับ
อยู่
ต้องคอยอยู่เฝ้าเลยครับ
เราก็เก็บไม่ทันใช่ไหมเก็บของไม่ทันอ๋อครับ
ไม่ทันครับ ต้องคอยเฝ้าเอาเผื่อตรงนี้มันถล่มพังเข้าไป
อืม อืม
ก็คิดว่า
ตอนนี้ก็คือเราแก้ไขเบื้องต้นคือเราก่ออิฐก่อกำแพงขึ้นมาเพื่อที่จะกันน้ำในเบื้องต้นก่อน
ครับ ครับกันน้ำขยะ
จากที่ตรงเนี้ยที่น้ำระดับน้ำมันสูงเลยที่เรากั้นไปแล้วตอนนี้เราจะก่อขึ้นอีกไหมครับ
กันอะไรพวกนี้เข้าไป เคยครับ ไม่ก่อแล้วครับพี่
ก็คือปล่อยให้ไหลเข้าไปเลยอืม
ต้องปล่อย ครับเพราะกลัวมันจะระเบิดรอบบ้านเลยครับเนี่ย <laughs> เข้าทุกทางเลยครับอย่างกับน้ำตกเลยพี่
อ๋อโหรอบบ้านเลย อืม อืม
อันนี้คือเราทำกันไม่ให้แบบพวกสัตว์มีพิษเข้าไปอ่ะ
อ๋ออ๋อแต่ก็คือมีสัตว์มีพิษเข้าไปด้วยงูตะขาบมี
มีครับถ้าเกิดเราไม่กั้นมันจะเข้า
อ๋อครับผม
แขนผมอะครับเฉพาะหัว
โห ตัวใหญ่เลยใช่ไหม
ใช่ครับ
อืมแล้วตรงนี้มีในเบื้องต้นเนี่ยมีเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานไหนลงมาช่วยให้การช่วยเหลือยังครับตอนนี้
ตอนนี้ก็ยังอะค่ะก็มีแต่มีส่งของเทศบาล
ก็ยังไม่เห็นครับ มีเทศบาลแหละครับที่ว่าแจก
แจกข้าวสารอาหารแห้ง
อ๋อมาเอาอาหารเอา
อาหารแห้ง ครับ
อุปกรณ์
จ้ะตอนนี้
ยังชีพมาให้ครับ
เอามาช่วยยังชีพมาถุงยังชีพมาให้อ๋อ
เพิ่งจะมี
ครับพี่
ครับ
แค่นี้ที่เข้ามาช่วย
อืม
เราก็อยากได้ความช่วยเหลืออีกนะ
อ่าตอนอยากได้ความช่วยเหลือจากหน่วยงานไหนบ้างครับตอนนี้เหลือให้เขาลงพื้นที่มาช่วยดูแลอะไรเรายังไงบ้างครับ
<laughs> หน่วยงานอะไรก็ได้ครับพี่เพราะมันแบบ
หลังจากน้ำลดเนี่ยอยาก
<laughs> มันทำอะไรไม่ถูกจริงๆอ่ะมันมาโอ้โห มาเร็วมาก
ไม่ทันตั้งตัวเลย
ใช่ครับ
อืม
เพราะเขามาทุกปีอยู่แล้วด้วยดูประตูพังหมด
แล้วรอบเนี้ยคือขึ้นไวไหมพี่
ไวครับ
ขึ้นไวด้วย
ขึ้นไวแล้วลงช้า
อืม
อยู่ตรงที่ป้าเขายืนอยู่เลยครับ
อ่าครับ
ไม่ยอมลงเลยพี่
อ๋อไหมครับที่กว่าน้ำจะค่อยค่อยๆลดระดับลง
โอ้ยนานมาก
โหนานนะครับ
นานเลยใช่ไหมครับ
นานมาก
นานมากครับ
อืม
อืม
อ๋อก็คือ10 โมงน้ำยังไม่ลดเลย
ยังเยอะอยู่เลยครับเนี่ยเพิ่งจะลดไปเมื่อนี้
อ๋อ
คือเขาขึ้นไวแต่ลงเนี่ยช้ามาก
เองครับ ช้ามาก
ลงช้ามาก
อ๋อ
เดี๋ยวพอตอนสักพักเขาจะขึ้นพวบเลย
อืม
พื้น
มากันแบบ
บ้านที่ปูกระเบื้องไว้มันระเบิดขึ้นหมด
น้ำก็จะมาคือน้ำช่วงนี้จะมาไว
ครับ
ซึ่งแบบเก็บของกันไม่ทัน
ครับผม
น้ำมาจะมาก็ประมาณบ่าย 2บ้านหลังไหนที่ไปทำงานกลับมา
บ่ายสองนี่คือเริ่ม เอ่อขึ้นมาแล้วใช่ไหมครับ
ใช่เริ่มมาแล้วมันมาไว
ครับ อืม
คนที่ไปทำงานก็จะเก็บของกันไม่ทัน
ครับ
ซึ่งบางบ้านก็ที่กั้นเอาไว้ก็กั้นไม่อยู่มันก็ระเบิดไปอย่างที่ พี่ส่งรูป ให้ดู
อ่าครับผมอืม
แล้วก็เรื่อง นามันสัตว์มีพิษมันมีด้วยมีทั้งงูมีทั้งตะขาบมีทั้งปิง
อืม ก็คือมีทั้งเข้าไปในตัวบ้านด้วยอ๋อครับผม
ซึ่ง <laughs> ใช่ค่ะแล้วก็มันล้นเข้าบ้านก็
ระดับน้ำนะครับคุณพี่ครับระดับน้ำที่ขึ้นมาสูงสุดเนี่ย
โอ้ยเท่านี้เลยค่ะ
เท่าไหร่ เอวเลยใช่ไหมครับเอวเลยใช่ไหมแล้ว
จะประมาณเอวเลยค่ะจะประมาณเอวเลย
ความรวดเร็วในการขึ้นของมันเนี่ยครับเร็วมากไหมครับ
เร็วค่ะก็ บ่าย 2ถึง คือไวอะค่ะสัก6
ขึ้นไวใช่ไหม
โมงเย็นเนี่ย
ซึ่งจากในช่วงที่ผ่านมาหรือในช่วงที่ปีที่ผ่านมาเนี่ยคือไม่มีแบบนี้มาก่อน
ไม่มีค่ะคือจุดตรงนี้ก็จะไม่ได้ท่วมมาสัก2
อืม
ปีแล้วค่ะ 2 ปีนี้ไม่ได้ท่วมค่ะ
อืม ก็คือไม่มีท่วมอย่างนี้เลยอืม
ไม่มีน้ำค่ะคือขึ้นแล้วก็ลงแล้วก็แป๊บเดียวปกติ
ปกติ อ๋อครับ
แต่มาปีนี้
ก็คือท่วมสูงแล้วก็ขังด้วย
รู้สึกว่าก็คือจะ ใช่ใช่ค่ะก็คือ
อืม
จะ คือไงอะ ปี54ก็คือจะน้อยกว่าปี54มาหน่อยเดียวแต่ก็คืออีกวัน2วันนี่ทางเทศบาลได้เตือนมาว่าให้กั้นสูงขึ้นอีก
อืม ครับ
ก็ยังไม่รู้ว่าจะเท่าปี54หรือเปล่าอะค่ะ
อืมครับผม
ค่ะแต่น้ำมันมาเร็ว
แล้วจากสถานการณ์น้ำท่วมในวันเนี้ยครับในตอนเนี้ยครับผมกระทบกับการใช้ชีวิตของเรายังไงบ้างครับ
อ๋อเยอะค่ะหนึ่งห้องน้ำเลย
ครับ อืม
ทำมาหากินคือก็ต้องห่วงบ้านละ
อืม ครับ
ก็ต้องหยุดคนนึงคนนึงต้องเฝ้า
เพื่อคอยดู
ใช
ครั่บอืม
ค่ะ อย่างคนอย่างบ้านไหน มีภาระเยอะก็ต้องทิ้งคือต้องนั่นก็คือฝากเพื่อนบ้านคอยดูแลกันคือจะช่วยกันดูแล
อืม ครับ อืม อ๋อครับ ซึ่งในชุมชนนี้ก็ยังมีผู้สูงอายุอยู่ด้วยแล้วก็ผู้ป่วยติดเตียงก็มีอยู่ใช่ไหมครับพี่อืม
ใช่ มีค่ะมีค่ะผู้สูงอายุก็จะหลายคนค่ะเด็กนี่ก็จะเยอะ
อืมครับผม แล้ว
เด็กอย่างบ้านนี้ก็จะ4ละ
อืม
เด็กนี่จะเยอะก็ พี่ก็เป็นอสมด้วย
ครับ
ก็ตรงนี้ก็เป็นกรรมการชุมชนด้วยก็จะเข้าดูเฉพาะโซนของบ้านเราคือโซนหลังโรงเรียนนี่ชุมชนหลังโรงเรียนนี้ค่ะ
ครับผม ครับผมอืม
ก็ จะช่วยดูแลกันไป
อ๋อครับ
มีอะไรเขาก็จะโทรติดต่อ
อืม
เรื่องก็จะลำบากเรื่องการกินคือเรื่องการกิน
อืมครับ
ต้องรีบหาไว้ก่อนน้ำจะขึ้นค่ะ
ครับผม
ไม่งั้นเราจะเข้าออกลำบาก
อืมตอนนี้เรามีการเตรียมตัวยังไงบ้างครับ
ตอนนี้เหรอการเตรียมตัวก็อย่างเงี้ยคือเฝ้าระวังน้ำคือตอนนี้แล้วก็พยายามขนของขึ้นที่สูงให้ได้มากที่สุด
อืม พื้นที่สูง ครับผม
ค่ะก็คือช่วยกัน
อืม
บางบ้านเนี่ยมีแต่พวกผู้หญิง
อืมครับ
ไม่ได้ก็ต้องอาศัยข้างบ้านคือมาช่วยขนตู้ขน
อืม
เครื่องซัก
อาครับผม
ผ้าตู้เย็นอะไรขึ้นข้างชั้น 2 ขึ้นข้างบนก็คือต้องตอนนี้ต้องช่วยกันค่ะ
ขึ้นข้างบนอ๋อ ครับผมแล้วเรื่องอาหารการกินตรงเนี้ยครับเราได้รับความลำบากยังไงบ้างครับ
เรื่องอาหารการกินก็ตรงเนี้ยใช่
อืม
ตรงเนี้ย
ครับผม
ก็คืออยากได้แต่ก็มีของเทศบาลนครนนทบุรีได้เข้ามาช่วยอยู่
ครับ อืมครับผมก็คือเคยเข้ามาแจกถุงยังชีพแล้วอ๋อ
ค่ะ ใช่มาแจกเข้า
ครับผม
แจกแล้วค่ะ
ตอนนี้คุณพี่
ก็จะมี
มีอะไรอยากจะฝากบอกไปถึงคนในชุมชนให้คอยเฝ้าระวังรับมือสถานการณ์น้ำท่วมหรือจากขอความช่วยเหลือจากหน่วยงานไหนบ้างครับ
ใช่ก็คืออยากทุกหน่วยงานเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานไหนก็แล้วแต่ก็คืออยากขอความช่วยเหลือหน่อยเพราะว่าโซนของพี่เนี่ยโซนหลังโรงเรียนเนี่ย
ครับ
มันได้รับผลกระทบเยอะค่อนข้างเยอะ
ครับ
และน้ำอ่ะมันจะท่วมขังค่ะมันจะท่วมขังนานคือนับเป็นเดือน
ครับ อ
เป็นเดือน
ืม
คือถ้าเกิดน้ำไม่ลงแล้วมันก็จะท่วมขังอยู่เงี้ย
อืมก็จะน้ำมันก็จะขังอยู่นานใช่ไหมครับอืม
แต่ก็ ใช่ค่ะคือตอนนี้ก็พี่ก็ได้ ขอให้เขามาทำสะพานเดินเพื่อจะได้สะดวกหน่อย
ครับผม
เพราะตอนนี้น้ำมันเริ่มขังแล้วอะค่ะ
ครับ
ค่ะ ก็อยากขอความช่วยเหลือนิดนึงไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารก็คือตอนนี้
อ๋อครับ
<laughs> จ้ะก็ยัง
ก็คือ ก็คือเบื้องต้นคือพี่ทำงานเรื่องทำเรื่องขอสะพานไม้เพื่อที่จะใช้เดินในชุมชนไว้ก่อนแล้วอ๋อครับผม
ค่ะ จ้ะ ขอสะพานนะ จ้า ค่ะขอสะพานไม้แล้ว
ครับ
ค่ะ